สวัสดีครับ ผมมีเรื่องอยากจะเล่าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวที่ผมเจอกับตัวเอง ตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น ผมอยู่ในช่วงตกงาน และได้รับงานทำความสะอาดบ้าน ที่เป็นบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งภายในบ้านหลังนั้น ได้มีบางอย่างที่ผมไม่คาดคิด แบบชนิดที่ว่า ถ้าหากให้ย้อนเวลากลับไป แม้ว่าจะให้เงินมากสักแค่ไหน ผมก็จะไม่มีวันรับงานนั้นอีกผมขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อน ผมเช่าบ้านอยู่กับภรรยา โดยที่มีลูกสาว แล้วก็มีแม่ยายอยู่ด้วยกันอีกคนหนึ่ง ด้วยความที่ตอนนั้น ผมถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหัน ก็เลยตกงานแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ด้วยความที่ผมมีรถกระบะ ผมก็เลยไปของานคนที่รู้จัก ว่าจะให้ขนของ ขนสินค้าข้ามจังหวัดหรือวิ่งรับส่งคนงาน หรืออะไรก็ตามแต่ ให้ผมพอได้มีเงิน เพื่อไปจุนเจือครอบครัว และตอนนั้นผมก็โชคดี ที่พี่ที่รู้จักกันคนหนึ่ง แกชื่อว่าพี่จิตร เป็นพี่ที่รู้จักกันมานาน อายุมากกว่าผมสักสิบปี ซึ่งแกเคยเป็นผู้รับเหมา ที่ถูกเจ้าของบ้านโกงจนหมดตัว แกก็เลยขายของ แล้วก็เปลี่ยนมารับทำความสะอาด รับรื้อบ้าน แล้วก็จัดของทิ้งอะไรต่างๆ เออ งั้นเอางานพี่ไปช่วยทำไหม งานรื้อบ้าน เจ้าของเขาเป็นผู้หญิง อยู่ต่างประเทศ คงไม่มาจู้จี้มาก เก็บของทิ้งให้หมด พี่ก็ทำไม่ทันเหมือนกัน ลูกน้องเก่ามันลาหยุด เดี๋ยวทำเสร็จแล้ว พี่ช่วยดูแลความเรียบร้อยให้อีกทีหลังจากที่พี่จิตรบอกแบบนั้น ผมก็ยกมือไหว้ แล้วก็รับงานนั้นเลยทันที โดยที่พี่จิตรได้บอกว่า ให้ผมเข้าไปทำความสะอาด แล้วก็รื้อของในบ้านทิ้งให้หมด ให้เหลือไว้แต่ของที่จำเป็น หรือว่าของที่มีราคา ส่วนพวกเสื้อผ้า เจ้าของบ้านไม่เอาไว้เลย จะให้เราเอาไปขาย หรือจะเอาไว้ใส่เอง ก็เลือกเอาได้ตามสบายจนถึงวันที่นัดกัน ผมก็เข้าไปที่บ้านหลังนั้น พร้อมกับลูกและภรรยา โดยที่ห่างจากบ้านของผมไปเกือบยี่สิบกิโล จนเมื่อผมไปถึง ผมก็เห็นว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านปูน มีสองชั้นเหมือนกับบ้านทั่วๆไป แต่ว่าอาจจะเก่าไปสักหน่อย แต่ก็เป็นธรรมดา กับบ้านที่เจ้าของอยู่ต่างประเทศ และไม่ได้กลับมานาน ผมนั่งรอจนกระทั่งพี่จิตรมา แต่ทว่าเมื่อพี่จิตรมาถึง แกก็บอกว่าติดธุระด่วน ก็เลยรีบส่งกุญแจมาให้ผม บอกให้ทำตามที่คุยกันไว้ แล้วก็ไขเข้าไปในบ้านได้เลย หลังจากนั้น พี่จิตรก็รีบขับรถออกไป ผมก็ไม่รอช้า เดินนำหน้าภรรยาที่อุ้มลูก เข้าไปไขประตูบ้านในทันที และทันทีที่เปิดเข้าไปครับ ผมก็เห็นว่า บ้านไม่ได้สกปรกอะไรมากมาย แต่ทว่ามีของค่อนข้างเยอะ ตามประสาของคนที่มีเงิน จนเมื่อผมเดินเข้าไปในบ้าน ผมก็เริ่มเปิดหน้าต่าง เปิดประตูทุกบาน เพราะผมเริ่มรู้สึกได้ถึงกลิ่นอับ เป็นกลิ่นที่ชวนเวียนหัว เหมือนกับกลิ่นยาหอม หรือกลิ่นคนแก่อะไรสักอย่าง วันนั้นผมกับภรรยาก็เลยคุยกัน แล้วก็ประเมินกันด้วยสายตาว่า น่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ วัน ในการทำความสะอาด จัดของ แล้วก็เอาของไปทิ้งทั้งหมด หลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มลงมือกัน โดยเที่ยวเริ่มจากของชิ้นใหญ่ๆ พวกตู้พวกอะไรที่ผุพังก่อน ก่อนที่จะเอาพวกเสื้อผ้าออกมา เพื่อให้ภรรยานั่งแยก ว่าอันไหนจะเอาไปทิ้ง หรืออันไหนจะเก็บไว้ขาย หรืออันไหนจะเอาไว้ใส่เอง จนในบ่ายวันนั้น พี่จิตรเขาก็เข้ามาดู แล้วก็แนะนำว่าต้องทำยังไง ต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดแบบไหน ต้องเก็บอะไรก่อน เพื่อจะได้ง่ายในขั้นตอนต่อไป ก่อนที่พี่จิตรจะขับรถออกไปทำธุระอีกครั้ง วันนั้นผมยอมรับเลยครับ ว่ารู้สึกเพลินมากๆ เพราะไม่เคยทำงานบ้าน แล้วจะได้เงินมาก่อน จนในค่ำวันนั้น พี่จิตรก็กลับเข้ามา และเมื่อเดินเข้ามาในบ้าน แล้วก็เดินดูทุกซอกทุกมุม พี่จิตรก็ชม แล้วก็บอกกับผมว่า มีเจ้าของบ้านติดต่อมาอีกหลังหนึ่งแล้ว เป็นงานลักษณะเดียวกัน แล้วถ้าหากผมทำได้ดี เขาก็จะให้ผมทำต่อ เออ ใช้ได้เลย งานดีนี่ว่า แล้วก็ทำเร็วซะด้วย เดี๋ยวพี่มีอีกหลังหนึ่ง อาจจะให้ทำต่อเลยก็แล้วกัน เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมใจฟูเลยครับ ที่จะได้ทั้งงาน จะได้ทั้งเงิน ได้เห็นแววตาลูกที่จะได้กินขนม จนในคืนนั้น ผมเลยบอกกับภรรยาเลยครับว่า ให้พาลูกกลับไปนอนที่บ้านก่อน เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนค้างที่นี่เอง ผมกำลังเพลิน แล้วอีกอย่าง จะได้รีบทำงานให้เสร็จไวๆ ภรรยาของผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมก็เลยช่วยยกของ ช่วยยกกระสอบที่ใส่เสื้อผ้าบางส่วน ที่จะเอาไปขายหรือเอาไปทิ้ง ใส่ขึ้นท้ายรถกระบะ ส่วนของหนักๆอีกหลายอย่าง ก็วางเอาไว้ที่นี่ก่อน แล้วเดี๋ยวในตอนเช้า ถ้าหากน้องชายของภรรยาว่าง ก็ให้ไปรับมาช่วยกันขนออกไป ในคืนนั้น ภรรยาก็ขับรถพาลูกกลับบ้าน ส่วนผมก็เดินกลับเข้าบ้านมา ซึ่งในชั้นล่าง มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ ผมก็เลยเดินตรงขึ้นไปที่ชั้นสอง จนเมื่อขึ้นไปถึง ผมก็เห็นว่า ข้างบนมีห้องนอนทั้งหมดสามห้อง โดยที่สองห้อง น่าจะเป็นห้องนอน เพราะว่ามีเตียง แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ส่วนอีกห้องหนึ่ง น่าจะเป็นห้องพระ ที่เก็บพระไปหมดแล้ว และไม่น่าจะมีอะไร นอกจากอาจจะต้องเปลี่ยนฝ้า เพราะว่ารอยดำจากธูปเทียน คืนนั้นผมเลยเลือกเอาห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ใกล้บันไดที่สุด โดยเที่ยวรื้อของออกมาจากตู้ เก็บของที่จะทิ้งใส่ถุงดำ ลากของที่จะทิ้งออกมาจากห้อง ก่อนที่จะเก็บกวาดเช็ดถูคร่าวๆ ให้พอดูสะอาดตาขึ้นมา หลังจากที่ใช้เวลาไปค่อนข้างนาน ผมก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย และเมื่อหันมองกลับไป ผมก็เห็นว่า ในห้องนั้น มันก็ยังมีแอร์ แล้วก็ยังมีเตียงนอน ที่ยังไม่ได้เก็บ แล้วก็น่าจะนอนได้สบาย ผมก็เอาเลยครับ หันไปหยิบรีโมท เปิดแอร์ขึ้นมาในทันที ซึ่งในตอนนั้น แอร์มันก็เปิดขึ้นมาตามปกติ มีลมที่เย็นออกมา ไม่ได้เสียหรือว่าชำรุดอะไร แต่ก็มีสิ่งที่แปลกอยู่ครับ นั่นก็คือกลิ่นอับ ที่เหม็นแบบสุดจะคาดเดา เหมือนกับว่ามีอะไรตายอยู่ด้านใน แต่ผมก็พยายามคิด แล้วก็บอกกับตัวเองว่า อย่าคิดมาก เพราะแอร์คงไม่ได้เปิดมานาน มันก็เลยมีกลิ่นบ้างเป็นธรรมดา ผมเลยเปิดประตูห้องเอาไว้ เพื่อให้กลิ่นอับได้คลายลง แล้วก็เดินออกไปล้างหน้าล้างตา ก่อนจะกลับเข้ามาในห้องอีกครั้ง โดยที่ผมก็หยิบเอาขนมปังที่ซื้อมา มานั่งรับประทานเป็นอาหารมื้อเย็น ก่อนที่ผมจะคิดว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในคืนนี้ ผมจะขอถือวิสาสะ ผมจะขอนอนพักในห้องแอร์เย็นๆ มีเตียงนอนที่นุ่มสบาย นอนพักสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวในตอนเช้ามืด ผมก็จะรีบตื่นขึ้นมาทำงาน ผมไม่คิดอะไรแล้วครับ ก่อนจะเดินไปล้างมือ แล้วก็กลับมานอนที่เตียงทันที ซึ่งในคืนวันนั้น ด้วยความเหนื่อยล้า ผมก็หลับไปแบบไม่รู้ตัว จนผมไม่รู้เลยครับ ว่าผมนอนหลับไปนานเท่าไหร่ จนมารู้สึกตัวเอาตอนที่ว่า อยู่ๆผมก็รู้สึกหนักไปทั้งตัว เหมือนกับมีอะไรมากดทับ แล้วก็เจ็บหน้าอก หายใจไม่ออก แล้วก็กำลังจะขาดใจตาย สิ่งแรกที่ผมคิดเลยครับ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะไม่ได้กินยาความดัน เพราะผมไม่ได้เอายามา เส้นเลือดในสมองก็เลยอาจจะแตก แต่เมื่อพยายามลืมตาขึ้นมาเท่านั้นเลยครับ สิ่งที่ผมเห็น มันก็ทำให้ผมแทบช็อกตาย แล้วก็กลัวอย่างสุดขีด เมื่อผมได้เห็นว่า ผมเห็นคนแก่คนหนึ่ง เป็นผู้หญิงที่อายุน่าจะมากกว่า แปดสิบ ปี ผิวหนังเหี่ยวย่น เนื้อโตเป็นสีดำ มีเลือดออกจากปากและจมูก ไม่มีฟัน ผมงอกหมดทั้งศีรษะ โดยที่คนแก่คนนั้นกำลังนั่งค่อมอยู่บนตัวของผม หลังจากที่เห็นแบบนั้น ผมแทบจะขาดใจตาย และสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือเขาได้แลบลิ้น แล้วก็ก้มลงมาเลียที่หน้าของผม ก่อนที่จะแหย่เข้าไปในปากและจมูก เพื่อจะทำให้ผมขาดใจตาย ถึงตอนนั้น ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ แม้แต่จะขยับตัวก็ทำไม่ได้ ได้แต่นอนน้ำตาไหล ตาของผมกับเขาประสานกัน ซึ่งผมก็จำได้ดีเลยครับ ว่าสายตาของเขาแข็งกร้าว ไม่กระพริบตาแม้แต่ครั้งเดียว ตาเหลืองไปหมด เหมือนกับคนที่เป็นดีซ่าน แล้วยิ่งกลิ่นของเขา มันก็เป็นกลิ่นเหม็นเน่า บวกกับกลิ่นน้ำเหลืองที่เหม็นคาว แบบที่สุดจะบรรยาย ผมพยายามสวดมนต์ แต่ก็ได้แต่สวดในใจ สวดผิดสวดถูกอยู่แบบนั้น และสิ่งที่ผมได้ยินครับ มันก็ทำให้ผมแทบจะช็อกตายจริงๆ มึงไม่ต้องสวดหรอก ก่อนตายกูสวดมาหมดแล้ว แล้วมึงเป็นใคร ถึงเข้ามาเอาของในบ้านกู แล้วยังมานอนทับที่กู กูจะเอาพวกมึงถึงตายให้หมด สิ่งเดียวที่ผมคิดในตอนนั้น ก็คือขอโทษอย่างเดียวเลยครับ ผมได้แต่พูดขอโทษในใจ วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา และเพียงวูบเดียวเท่านั้นเลยครับ ก็เหมือนกับผมสะดุ้งตื่น และสิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้น เมื่อกวาดสายตาไปทั่วห้อง แล้วผมก็พบว่า แอร์ที่เปิดไว้มันดับ พร้อมกับประตูห้องได้ถูกเปิด และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุด ก็คือพวกถุงดำ พวกถุงขยะที่จะเอาไปทิ้ง แล้วก็วางอยู่หน้าห้อง มันได้ถูกลากกลับเข้ามา ผมอึ้งมากเลยครับ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แต่เมื่อตั้งสติ อีกใจหนึ่งก็ยังไม่อยากเชื่อ ซึ่งผมก็คิด และด้วยความที่ไม่อยากยอมแพ้ แล้วก็อยากได้เงิน ผมก็เอาเลยครับ เป็นยังไงก็เป็นกัน ในเมื่อเขาบอกว่าผมมานอนทับที่ของเขา ถ้าแบบนั้นมันคืออะไร ผมก็จะขอดูให้เห็นกับตา ผมดึงผ้าปูที่นอนออก แต่ก็ยังไม่เห็นอะไร ก่อนที่จะกัดฟันใช้แรงทั้งหมดที่มี ยกที่นอนหกฟุตขึ้นมา และเพียงเท่านั้นเลยครับ มันก็ทำให้ผมเข่าอ่อน เมื่อผมได้เห็นว่าที่นอนอีกฟากหนึ่งนั้น มันมีสิ่งที่น่าขนลุก ที่ผมก็ยังไม่อยากเชื่อสายตา มันเป็นคราบน้ำเหลืองเหม็นๆ เป็นคราบเมือกๆ ที่แห้งกรัง ซึ่งก็เหมือนกับว่า บนที่นอนหลังนั้น เคยได้มีคนตาย แล้วก็พลิกที่นอนกลับเอาไว้อย่างแน่นอน ในห้วงความคิดตอนนั้น สิ่งแรกที่คิดเลยครับ ผมคิดว่าชิบหายแล้ว เพราะจากคำพูดที่ผมได้ยิน เขาได้บอกว่า มาเอาของในบ้านของเขาไปทำไม ซึ่งเขาน่าจะหวงของ แล้วก็หวงที่ ผมก็เลยจะรีบหยิบโทรศัพท์ เพื่อโทรหาภรรยา บอกให้เอาเสื้อผ้ากลับมา แต่ในตอนนั้นเองครับ ในขณะที่โทรไป เมื่อภรรยารับสาย ยังไม่ทันที่ผมจะพูดอะไรสักคำ เธอก็พูดสวนกลับมา ว่าแม่ของเธอ หรือแม่ยายของผมนั้น เป็นอะไรก็ไม่รู้ แกวูบล้มหมดสติ ตอนนี้กำลังรอรถพยาบาล แล้วถ้าหากผมจะตามมา ก็อยากให้กลับมาบ้านก่อน มาเอาเอกสาร เอาบัตรต่างๆของแม่ตามไป ตอนนั้นผมร้องเฮ้ยเลยครับ ไม่รู้จะจัดการเรื่องไหนก่อนดี เรื่องของที่เอาไปก็ยังไม่เคลียร์ แถมแม่ยายก็ดันมาป่วยอีก ผมก็เลยช่างมันแล้วครับ เรื่องผีเอาไว้ทีหลัง เอาชีวิตแม่ยายของผมก่อน ผมก็เลยรีบล็อกบ้าน แล้วก็เดินออกมาที่ปากทาง เพื่อจะหาแท็กซี่กลับบ้านไป ผมยืนรออยู่ไม่นาน ก็ได้พบกับแท็กซี่คันหนึ่ง ก่อนจะรีบบอกให้ขับไปที่บ้านของผม แต่คุณผู้ฟังครับ ยังไม่ทันที่จะไปถึงครึ่งทาง ภรรยาของผมก็โทรมา แล้วก็บอกกับผมว่า แม่ของเธอ หรือว่าแม่ยายของผม ได้เสียชีวิตไปแล้ว ผมใจสั่นไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อีกทั้งยังช็อกมาก เพราะว่าเมื่อวานเย็น ยังนั่งกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ทว่าหลังจากวันนี้ ก็คงจะไม่มีท่านอยู่อีกแล้ว ตอนนั้นผมเลยบอกคนขับ ว่าจะขอเปลี่ยนพิกัด จะไม่กลับไปที่บ้านแล้วจะขอตรงไปเที่ยวโรงพยาบาลเลยก็แล้วกัน และจนกระทั่งเมื่อผมไปถึง ผมก็เดินไปที่หน้าห้องฉุกเฉิน ซึ่งมันก็ทำให้ผมแข้งขาอ่อน เมื่อได้เห็นภรรยา นั่งกอดลูก แล้วก็ร้องไห้อยู่แบบนั้น ผมพยายามเข้มแข็ง แล้วก็พาเธอออกมาก่อน ซึ่งเธอก็เล่าให้ผมฟังว่า เธอสะเทือนใจมาก เพราะจากที่แม่แค่หมดสติ เหมือนกับไม่มีอะไร แต่ทว่าเมื่อมาถึงโรงพยาบาล ก็ถูกใส่สายห้อยระโยงระยาง และส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันที และเพียงเท่านั้นเลยครับ จากที่แม่หลับๆอยู่ อยู่ๆ แม่ก็ลุกขึ้นมาร้อง กรีดร้องลั่นห้อง ไอ ซี ยู เสียงดัง เหมือนกับรู้สึกกลัวอะไรสักอย่าง พยายามลุกออกจากเตียง ก่อนที่ท่านจะหัวใจวาย เลือดออกในสมองเฉียบพลัน แล้วก็เสียชีวิตไป ตอนนั้นพวกเราเสียใจมาก จนประมาณตีห้าเศษๆทางพยาบาลก็เรียกให้เข้าไปดูศพ และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทันทีที่ผมเห็น ผมได้เห็นแม่ยายของผม ใส่เสื้อลายดอกสีฟ้า มีลูกไม้อยู่ที่คอ ผมก็เลยหันไปถามกับภรรยาเลยครับ ว่าแม่ไปเอาเสื้อตัวนั้นมาจากไหน และสิ่งที่ภรรยาตอบ เธอได้บอกว่า เสื้อตัวนั้นเพิ่งเอามาจากที่บ้านหลังนั้นแหละ เธอเอามาให้แม่ลองใส่ ซึ่งแกใส่แล้วชอบ ก็เลยยังไม่ได้ถอดซัก และเพียงเท่านั้นแหละครับ หลังจากนั้นอีกไม่นาน แม่ก็เป็นลม แล้วก็ล้มหมดสติลงไป ผมเข่าทรุดเลยครับ ถึงตอนนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าแม่ยายเจอเข้ากับอะไร แล้วมันน่ากลัวมากขนาดไหน ซึ่งผมก็เสียใจมากที่เอะใจแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าแม่ยายจะเอาไปใส่ ก็เลยช่วยเอาไว้ไม่ทัน ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้น ที่ผีตนนั้นบอกกับผมว่า ใครที่เอาของของเขาไป เขาก็จะเอาให้ถึงตาย ในเช้าวันนั้น ผมเลยพยายามตั้งสติ ช่วยภรรยาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับแม่ แล้วก็เอาของที่ได้มาทั้งหมด กลับไปคืนที่บ้านหลังนั้น ส่วนอันไหนที่ทิ้งไปเมื่อวาน ก็พยายามไปตามเก็บกลับมา ตามแต่ที่จะหาเจอ หลังจากวันนั้น พี่จิตรก็ตกใจ แล้วก็บอกว่าไม่รู้จริงๆ จนพี่จิตรโทรไปหาเจ้าของบ้านหลังนั้น ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าเคยมีคนตายในห้องจริงๆ โดยที่คนตายคนนั้นก็เป็นแม่ของเขาเอง ซึ่งแกได้ป่วยตาย แต่จนกว่าที่จะมีใครมาเจอ เวลาก็ผ่านไปแล้วเป็นสัปดาห์ จนน้ำเลือดน้ำหนอง ไหลไปตามที่นอน แล้วก็หยดไปตามร่องเตียง จนกระทั่งหลังจากนั้น หลังจากที่เก็บแม่ของเขาไป เขาก็เลยให้คนเช็ดที่นอน ก่อนจะพลิกกลับด้าน แล้วก็วางเอาไว้เช่นเดิม ตอนนั้นผมเลยขอคุยกับเขา แล้วก็เล่าเรื่องแม่ยายที่ตาย รวมทั้งสิ่งที่เจอให้เขาฟัง แต่เขาก็บอกว่าไม่เชื่อครับ อย่ามาใส่ร้ายแม่ของเขา ก่อนที่เขาจะวางสาย แล้วก็ไม่เคยรับสายผมอีกเลย สุดท้ายจนจบเรื่องนั้น โดยความที่เป็นเรื่องลึกลับ ผมก็พยายามเข้าใจนะครับ แล้วก็ไม่มีหลักฐาน ไม่สามารถจะไปเอาผิด หรือจะหาสิ่งชดเชยใดๆได้เลย นอกจากพี่จิตรที่เสียใจเหมือนกัน แล้วก็ช่วยอาสาเป็นเจ้าภาพในงานศพ ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับ ว่าไม่ใช่ความผิดของแก ส่วนตัวของผมเอง ก็ต้องก้มหน้ายอมรับกรรม แล้วก็รับตราบาป เป็นความผิดของผมเอง ที่ผมไม่มีวันลืม